สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นต้นไม้นะคะ พ่อเติ่งกำลังขึ้นต้นไม้ตัดไม้ไปให้น้องเลิศนะคะ มาแต่หาน้องกาละแมนะคะนี่ อึ๊บ โอ้ หักของเพิ่น หักของเพิ่น โอ้ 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 ตกใส่หัวข่อย พ่อละบ่ นี่ ฟันเยอะไม่ได้ มดแดง มดแดงนะคะ นี่ ลงมาแล้ว จะไปฝากน้องเลิศนะคะ กับแม่นิโค มีแต่มดแดงพ่อเติ่งขึ้นไม่ได้นะคะ มาแต่หาน้องเมย์ ขึ้นบนรถแล้วนะคะ ขึ้นบนรถแล้วต้นหนึ่ง แต่มดแดงเยอะมาก เอาไม่ค่อยได้
แป้งแป้งน้ำพอดีเลย
อ่ะ จะไปฝากแม่แป้งบ่
แป้งกระเด็น
เอา
แค่นี้
โอ้ ทำการตัดนะคะ จะไปฝากพี่เดือนกับแม่แป้งเพิ่นว่ากะสิไปฮอดค่ำอยู่ค่ะ ตอนนี้ตะเว็นตกดินแล้วค่ะนี่
ตอนนี้กินตอนนั้นเหรอ
โอ้ ไปตอนไหนก็กินตอนนั้น เอาไปค่ำๆก็กินค่ำๆเด้อค่ะ พ่อเติงว่าอันพี่เดือนเอ้ยกับแม่แป้งเอ้ย โอ้ ซอดี ซอดี แห้งหลายๆ อุ๊บ ได้โอกาสค่ะ มาแต่หาน้องเมย์ค่ะ ได้โอกาส แล่นมาบ่อย่างไกลค่ะนี่ มาตั้งแต่อำเภอหยังเกาะ อำเภอปราสาทค่ะนี่ มาแต่อำเภอปราสาทนะคะ น้องเมย์แข่งที่โรงเรียนหินโคน อำเภอปราสาทนะคะ เรียนอยู่ซับ ไปแข่งอยู่ซับตะเคียนนะคะ น้องเมย์ วันนี้เขาก็ได้นะคะ ทั้งเป็นไข้ทั้งเตะ คุณครูให้ออกมากินยาก่อนครึ่งแรก เพราะว่าครึ่งแรกได้ 4-0 แล้ว ลอยลำแล้วก็เลยให้น้องเมย์ออกมากินยาแก้ไข้ก่อน กว่าจะได้กลับก็วันที่ 8 นะคะ น้องเมย์ โอ้ กำลังใจจากลูกสาวเพิ่นเลยแฮงดีค่ะนี่ เพิ่นเป็นหน้าลูกสาวเพิ่น ดีใจบ่เห็นหน้าลูกสาวนั่น
บ่ดีใจ ขอแต่เงิน
<laughs> ฟังเด้อค่ะ บ่ดีใจขอแต่เงินละว่า <laughs>
บอกขอเงินดีใจอยู่
โอ้ถ้าบ่ขอเงินก็สิดีใจอยู่ แต่แล้ว นี่บนรถเราก็มีแล้วนะคะ เดี๋ยวหนู เอาขึ้นช่วยพ่อเติงก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะค่ำพี่เดือนกับแม่แป้งกับพ่อพี่เลิศกับแม่นิโคจะไม่ได้กิน นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ ถ่ายยังไม่ปกตินะคะ ถ่ายยังไม่ปกติ เตรียมพร้อมระวังปิดนะคะพ่อเติงเอ้ย แผนกเก็บขี้เก็บไปแล้วนะคะนี่แผนกทิ้งไม้นะคะนี่
ลองดูลองดู
มองด้วยมองด้วย มองพ่อเติงด้วย
แค่เป็นอย่างหาได้ไหมนี่
นี่นะคะแม่แป้งก็ได้กิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนาไปทั้งฝุ่นมาสัน โอ้ยเขาให้กินบริวารขึ้นข้อ
เออยับมันเป็นอย่าง
เฮ้ย เอาให้อีกเอาให้อีก ฝุ่น เบิ่งเด้อฝุ่นเจ้าเบิ่งเด้อฝุ่น ได้กินแล้ว
เดือน
หูจะคนเอาให้กินแน่ว่าสันบ่มีพ่อได้บ่มีแม่ได้
บอกป้าน้องจัดการเลย
<laughs> โอ้บื้ยแม่แป้งแม่ ให้แม่แป้งกับพี่เดือนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปให้พี่เลิศกับแม่นิโค กินกันต่อนะคะ ไม้สองต้นนะคะ ไม้สองต้น ทีมให้หลายๆเลยพี่เดือนนั่นขี่บ้านเป็นปกติปานไหน ตอนนี้แม่แป้งกิน ไม้เปาะดีนะคะ ไม้เปาะ โอ้เอาถึงบ่ล่ะ
เออเจ้าล่ะนี่ค่ะ กินเอาสมุนไพร
โอ้ยถึงอยู่ตอนนี้ว่าแต่บ่ถึง
จ้านี่ค่ะ
แล้วแรงเลยค่ะนี่แล้วแรงพอเติงเอามาให้กินนี่แล้วแรง
กินเอาหลายๆสมุนไพร เอาพอเริ่มมาเลย ดูเลย
กินเอาพ่อกับแม่บ่อยู่เด้อลูกกินเอามีอะไรก็กินลงไป เดี๋ยวมื้อเช้าเดี๋ยวป้าน้อมก็มาเก็บขยะ แม่อันบ่ได้มาเก็บซอยดอกมื้อเช้านั่นแม่อันสิไปอันนั้นไปวัดฝากเพิ่นหลายมื้อล่ะ โอ้ ระวังปิด บุ๋ย ให้กินเลยนะคะนี่ให้กินเลย จะบอก ยายสองยายไม่ต้องทิ้งหญ้าให้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าให้แล้ว โอ้ทางผุ่นงามๆคือบ่ถิ่มไปละพ่อใหญ่ โอ้เนาะ ตอนนี้ก็แม่แป้งนะคะ ได้กิน
กินแล้วกรอบๆโอ้ยขึ้นเนาะ
เบิ่นมือเสียงหักแม่ลูกเข้าคือสิหักดีคือกัน
ผมนี่ไง
เดี๋ยวนี้ใหญ่หักดังเพิ่นว่า <laughs> แล้วแรงเลยค่ะนี่แม่กับลูก พ่อเติงเอาหญ้ามาให้ค่ะนี่ มาแต่เป็นกำลังใจให้น้องกาละแมอยู่สุรินทร์ค่ะ ก็เลยแวะเอามาให้ค่ะ อยู่อำเภอปราสาทค่ะนี่ เขากะแข่งกับร้อยเอ็ดค่ะ เขากะคือสิชนะอยู่ว่า ครึ่งแรกก็ได้ 4-0 ละค่ะ แต่น้องก็เป็นไข้ น้องก็ลงแข่งคือเก่าค่ะ นักสู้ค่ะ ไอ้คนละครึ่ง ไอ้พี่เดือนอีกแน่ ขี่ว่าปกตินำ เราจะได้ไปให้แม่นิโคกับพี่เลิศกินนะคะ เป็นยานะคะ เป็นยา เป็นไม้ เดี๋ยวหนูไปหาพี่เลิศกับแม่นิโคก่อนนะคะ ดูนะคะ มาถึงบ้านแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะ กลัวควายหรือเปล่าไม่รู้นะคะนี่ เห็นพ่อกับแม่มาแล้ว ได้ยินควายร้องไหม ร้องหาแม่แล้วหนูควาย ควายครูโซ่ร้องหาแม่แล้ว เห็นไหมเลิศ หุย งวกซ้ายงวกขวา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้น้องเลิศรักนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เฮ้ยคุณ น้องเลิศก็กินดีนะคะ ไม้ ดึงจากรถลงกินเอง กลัวควายครูโซ่นะคะ นั่นควายครูโซ่ ควายครูโซ่ ยืนจ้องหน้ากันแล้วเนอะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ นั่น หยอกอีกแล้ว สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ เอา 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 ไปแล้ว ผมได้ยินเสียงรถคู่เสือมาแล้วพุ่น สวัสดีค่ะ